ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านถ้ำดาวดึงส์ ตั้งอยู่ที่ 139 หมู่ที่ 6 ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน นักเรียนทั้งหมดจำนวน 117 คน โดยมีนางกาญจนาศรีสุขดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้บริหารและคณะครูมีความตระหนักถึงปัญหาจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่น้อยกว่าเป้าหมาย จึงได้หาแนวทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งวิชาภาษาไทยเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ คุณครูจึงได้ร่วมกันศึกษาปัญหาเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาดังกล่าว ดังนั้นโรงเรียนบ้านถ้ำดาวดึงส์จึงได้จัดโครงการการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยขึ้น แต่ไม่เพิ่มภาระงานให้คุณครูโดยผ่านกระบวนการและส่งเสริมการพัฒนาสื่อให้น่าสนใจจากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เหมาะสมกับวัย เป้าหมายงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมจำนวน 7,500 บาท เป้าหมายในการดำเนินงาน 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย 2 คุณครูมีการพัฒนาและใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ เชิงรุก Active Hearing ตามความเหมาะสมกับวัย การดำเนินกิจกรรมมีการจัดทำป้ายไวนิล คำพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้คุณครูมีความสะดวกในการพัฒนาทักษะมากขึ้น
ชั้นป.5 ของเรานะคะ เป็นคำพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะคำที่หนึ่งกฎหมายอ่านพร้อมกัน
เริ่มทำการประเมินการอ่านฮิต1ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 เดือนมิถุนายน 2568 ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจัยของความสำเร็จ 1 ผู้อำนวยการสถานศึกษาให้ความสำคัญและเอาใจใส่กับการดำเนินงาน 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนทุ่มเทในการดำเนินกิจกรรมให้ประสบผลสำเร็จ 3 การดำเนินกิจกรรมมีเวลาเพียงพอ 4 นักเรียนให้ความร่วมมือและกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม
หัวเราะ โลก อ่อน อ่อน และอี อีจออด อ่านในข้อนี้ไม่ได้นะ อีกออด อีกออด ไม่ได้นะ